269 บาทบุฟเฟ่นะครับไม่อั้นนะครับสั่งมาเลยกินให้อิ่มกินให้จุกนะครับ
If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเอียงซ้าย Channel
Loving you, life could be a dream, sweetheart.
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผมจะพาทุกท่านมากินชาบู ร้านนี้เพิ่งเปิดด้วยนะครับเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยชื่อว่าร้านนี้นะฮะชินเซนชาบูนะครับบุฟเฟ่นะครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งทะเลเลยนะครับมี2ราคานะครับ199กับ269นะครับไม่จำกัดเวลาด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงโควิดเขาบอกว่าขอแค่คนละ2ชั่วโมงนะครับปกติเขาจะเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงโควิดอยู่เขาจะเปิดแค่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็ไม่รับจองโต๊ะนะครับไม่มีเบอร์นะมาได้เลยเพราะว่าที่นั่งเขามี2ชั้นครับเหลือๆเลยนะครับมาได้เลยนะครับพิกัดร้านนะครับอยู่ติดกับนี่ฮะคลินิกแพทย์วุฒินะครับหรือว่าถ้าใครรู้จักกับตลาดเมืองทองนะครับตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดเมืองทองแล้วนะครับมาไม่ยากนะครับชินเส้นชาบู
Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. Plans would come true. My whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again. Oh, life could be a dream. Plans would come true. My whole life loving you.
สิ่งที่คุณเห็นนี่คือ269 บาทบุฟเฟ่นะครับไม่อั้นนะครับสั่งมาเลยกินให้อิ่มกินให้จุกนะครับ199กับ269ผมแนะนำเป็น269ไปเลยนะฮะมีทะเลเพิ่มมานะฮะลูกชิ้นปลาไส้ชีสนะแพงด้วยนะฮะกินให้คุ้มเลยอันนี้นี่และนี่คือสันคอสไลด์สันนอกสไลด์นี่ครับของเด็ดที่ทุกคนชอบนะฮะคอลลาเจนของร่างกาย3ชั้นสไลด์ครับโปรของทางร้านชินเซนชาบูนะครับทุกวันพุธเฉพาะวันพุธนะครับราคาท่านละ269 บาทนะครับไม่เกี่ยวกับ199นะ หัวละ269มา4ท่านจ่ายเพียง3ท่านเท่านั้นนะครับเท่ากับท่านมา4ฟรี1คนนะครับที่เหลือก็จ่ายคนละ269นะครับคุณก็มาหารกันละกันนะฮะเอาชิมออเดิร์ฟก่อนนี่ฮะ269คุณก็จะมีออเดิร์ฟแบบนี้นะฮะ
Plans would come true. My whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Now every time I look at you, something
ออกหวานๆแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิดๆนะฮะ
If you do what I want you to.
น้ำซุปก็จะมี3แบบนะครับเป็นซุปใสซุปแจ่วฮอนแล้วก็ซุปน้ำดำนะครับวันนี้ผมสั่งแจ่วฮอนกับน้ำดำมานะฮะ
Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
Life could be a dream.
น้ำจิ้มเขาจะมี 2 แบบนะครับ เป็นเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะฮะเขาแนะนำให้คุณทานเผ็ดน้อยก่อนนะครับ แล้วถ้าคุณคิดว่ามันยังไม่เผ็ดคุณก็เติมเผ็ดมากไปนะครับ แต่เขาบอกว่าให้ผสมกันผสมกันดีที่สุด
Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
สั่ง 269 ครับ 199 อย่าไปสั่งครับ คุ้มกว่าเยอะ คุ้มกว่าเยอะ แต่ถ้าใครกินน้อยๆก็ 199 ก็ได้นะครับ แต่จะมีแค่พวกหมูนะฮะ จะไม่มีทะเลแล้วก็ไม่มีเนื้อนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะ
Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. Ding dong, plans would come true.
น้ำจิ้มอร่อย กลมกล่อมมากนะฮะ เปรี้ยวเค็มหวานครบรสเลยนะฮะ แต่ว่ามันยังไม่เผ็ดไง เหมือนที่เขาบอก นั้นเราเติมเผ็ดเข้าไปนะฮะ น้ำจิ้มอร่อย ต้องมาลองนะ จิ้มดีมาก
Ding dong, ding dong, ding boom, oh, life, ding dong. If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love.
พอใส่ไปมันจะมีรสชาติเผ็ดนะฮะ
Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again. Oh, life could
แนะนำครับผสมกันอร่อยมาก สุดยอดสุดยอด ต้องลองต้องลอง
ding dong. My whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
ดำๆกลมกล่อมหอมหวาน
Time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to.
ซุปแจ่วฮ้อนก็อร่อยนะครับ เนี่ยเขาจะใส่พวกใบมะกรูดพวกพริกมาเนี่ยหอมมากครับ เอ้ยน้ำซุปดีน้ำจิ้มดีครับ อร่อยมากอร่อยเรามากินเนื้อดีกว่ากินเนื้อ
Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
เนื้อดีมาก เขาสไลด์มากำลังพอดีนะครับ ไม่หนาไปไม่บางไปนะฮะแล้วก็เนื้อหอมหอมมากสามชั้นสไลด์ของโปรดของโปรด
Life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
นี่นะฮะเซ็ต269 ก็จะมีข้าวกระเทียมมาให้ด้วยนะครับ
Oh, life, ding dong. If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream.
มีความสุขมากกินแบบนี้สุดยอด ของโปรดผมเลยมีหยก <laughs> ฮ่าฮ่ามาก
Could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again. Oh, life, ding dong, ding dong, boom, ba, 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 oh, ding dong, ding dong, boom, ba, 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 oh, life, ding dong. If I could take you up in boom, boom.
น้ำจิ้มเด็ดขาดมากน้ำจิ้มอร่อย ก็แล้วแต่รสชาติคนด้วยนะครับนะฮะคนเราชอบไม่เหมือนกันคุณมาชิมเองดีที่สุดนะครับแต่ว่าผมว่าอร่อยนะส่วนตัวผมอร่อยขออีกคำมียกนี้
Ding dong. My whole life loving you, life could be a dream, sweetheart. Now every time
สันนอกสไลด์ครับมาชิมกัน
something is on my mind. If you do what I want you to, baby, we'd be so fine. Oh, life, ding dong. If I could take you up in
พวกหมูพวกไก่พวกเนื้อนุ่มหมดเลยนะฮะ
I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again. Oh, life could be a dream. Ding dong.
ดูลูกชิ้นปลาไส้ชีสครับมาดูครับมีชีสจริงป่ะนี่
Oh, life, ding dong. If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love.
คุณต้องมาลองนะครับนี่ฮะลูกชิ้นปลาไส้ชีสอยู่ในเซต269นะเซตนี้นะครับนี่คือเซต269 ก็จะมีวาฟเฟิลมาพร้อมกับน้ำผึ้งให้ราดนะครับแล้วก็จะมีไอติมชาเขียวกับช็อกโกแลตนะครับไม่อั้นเหมือนกันนะครับบุฟเฟ่ครับคุณกินเข้าไปเลยกินให้เบาหวานขึ้นไปเลย
Oh,
กรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะฮะขนมปังหอมแล้วก็น้ำผึ้งก็หอมอ่ะหอมมาก
If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love.
แล้วเขาแนะนำให้เอาไอติมโปะลงไปเลยนะฮะไอติมมา
When we meet again, oh, life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream.
ไอติมชาเขียวก็หอมนะฮะหอมชาเขียวเลยไม่หวานมากด้วยนะฮะรสชาเขียวจะนำขึ้นมาเลยนะครับเป็นชาเขียวแท้ๆอันนี้ <laughs> คุณห้ามพลาดเลยนะนี่วาฟเฟิลกับไอติมชาเขียวนะฮะ
Baby, we'd be so fine. Oh, life, ding dong. If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be
ชินเซนชาบูนะครับอร่อยมากนะฮะมากินได้เลยนะครับคุ้มครับผมไม่อั้นครับสั่งไปเลยบุฟเฟ่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับอยู่ในอำเภอเมืองราชบุรีเลยนะครับเลยตลาดเมืองทองมานิดเดียวก็ถึงแล้วอยู่ฝั่งเดียวกับตลาดเมืองทองเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับชินเซนชาบูราชบุรีวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเอียงซ้าย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับวันนี้เอียงซ้าย Channel ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again. Oh, life. Ding dong, a lang, a lang, a lang. Boom, ba, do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 .